พูดถึงสาวสองนะครับมีดราม่าที่สมุทรปราการกับการประกวดธิดาช้างแล้วมีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งอยากจะฟันสวยแต่ว่าไม่มั่นใจในฟันของตัวเองก็เลยใช้วิธีที่มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับไวรัลมีคนดูกว่าสามล้านครั้ง หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจบอกโอ้โหมันทำแบบนี้ด้วยเหรอแต่หลายคนแสดงความเป็นห่วงถึงเรื่องความปลอดภัยครับแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการลอกเลียนแบบได้หนึ่งก็คือเล็บเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่เป็นเล็บปลอมแถมยังทาสีเล็บปลอมไม่ควรเอาไปติดที่ฟันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
สองก็คือ ผู้เข้าประกวดธิดาช้างคนนี้ก็เล่าว่าตัวเองประกวดนางงามสาวประเภทสองที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการยอมรับเลยว่าไม่มีเวลาเตรียมตัว
ค่ะ
จู่ๆพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยเขาปิ๊งไอเดียอยากให้ฟันขาวใช่ไหมก็เลยเอาเล็บปลอมเนี่ยมาเทียบกับฟันตะไบให้เข้ารูปแล้วก็ติดไป ก่อนจะทาสีขาวตอนนั้นเนี่ยไม่ได้นึกถึงผลข้างเคียงไม่ได้นึกถึงอันตรายหรอกนึกอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงให้สวยที่สุด
ค่ะ อืม
ส่วนตัวแล้วไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ตอนนั้นคือมันหาอะไรไม่ทันแล้วจริงๆ ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้ ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอย่าทำตามหรือลอกเลียนแบบ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่อันตราย ส่วนตัวหนูหนูต้องขอโทษจริงๆ
คุณอนุรักษ์ยังกล่าวขอโทษบรรดานางงามสาวประเภทสองนะครับ ยืนยันนะว่าไม่ใช่นางงามทุกๆคนที่จะใช้วิธีนี้และสุดท้ายขอฝากไปยังทุกๆคนว่าไม่อยากให้ลอกเลียนแบบนะครับ
เป็นพฤติกรรมที่ไม่ลอกเลียนแบบนะคะ เพราะว่าอันตรายต่อสุขภาพปากรวมทั้งร่างกายด้วย เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพที่ตะไบอะค่ะ พอตะไบปั๊บเนี่ยผงที่ไปไปตะไบอะค่ะ มันเข้าไปในคอ